คนดูว่าสคิปหรือป่าว
เจ็บเจ็บ คิดถึงนะครับคนเก่งของพี่อ่ะ โอ้โห สวยๆหลับเราต้องหมกเอฟแล้วน้องชายซ้ายหนึ่งที ขอหนึ่งท่า ไม่ได้แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกอยู่แล้วนะพี่ไม่ได้แอคอะไรนะอุ้ย จืดเลยจืดเลยหมกเอฟโดนได้ไงวะหมกเอฟโอ้จืดเลยต้องแก้ เอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยแดงหนึ่งทำไมตายหัววะเฮ้ย มีบ้างมีบ้างตัวนี้มีของอ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ต้องจับตาดูมึงคิดดูเองเนี่ย กลัวจะเหมือนเมื่อวานเนี่ยที่เฮ้ย